ค่ะพี่น้องก็ มื้อนี้มีโอกาสมาลงคลิป YouTube เนาะค่ะเนาะค่ะคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ลูกค้าก็ได้นำเครื่องแล้วก็โครงเกียร์มาเนาะค่ะ เอามาให้ทางร้านดัดแปลงให้ค่ะพี่น้อง ค่ะคันนี้ก็เป็นของบ้านผืออุดรธานีค่ะ อุปกรณ์ก็มีใบดันกับฝานสามค่ะพี่น้อง คันนี้ติดไดสตาร์ทนำเด้อค่ะ คันนี้เราดัดแปลงอยู่ 72,000เด้อค่ะพี่น้อง 72,000ค่ะ
สวัสดีครับยูโรเทเตอร์ครับหางานมาที่เพิ่มเติม
นะครีเอเตอร์ก็มาถ่าย
ต้องบำรุง
คลิป
เครื่องยนต์กัน
ค่ะคันนี้ก็เป็นของกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องคันนี้เพิ่นก็ได้นำโครงเกียร์กับเครื่องนะคะ มาให้ทางร้านเฮ็ดให้คือเก่าค่ะพี่น้อง เอาแบบเดียวกันเลย
ผู้เล่ที่
72,000เหมือนกันจ้ะคันนี้จ้ะ คันนี้10แรงเนาะค่ะลูกค้าต้องการแค่ ผานสองเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ใส่ เฮ็ดโครงผานสองให้เนาะจ้ะ เหมาะกับแรงรถเนาะจ้ะ
เปลี่ยน
ช่างคิดเฮ็ดหยัง
อ๋อใส่
ทำเกลือไว้ครับเกลือใส่
ติด
ทานต่าง
คอนโทรลวาล์วบ่
เปลี่ยนมันเลยครับบ่เปลี่ยนบ่ได้เด้เพราะว่าย่ำไปใส่งานการ
เนี่ย
คันนี้ก็บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ดอกค่ะพี่น้องบ่ทันได้เก็บรายละเอียดปานใดนะจ๊ะ
เครื่องร้อนน้ำ
คันนี้ก็เหลือ 10% ค่ะพี่น้อง
ท่านดูเปลี่ยนก่อนนะครับผมเอารถมานั่งขับนี่เปลี่ยนเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าใส่เข้าไปใน
แผนกติดไดสตาร์ทเราก็มาเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> รับติดไดสตาร์ททั่วประเทศ <laughs> ค่ะซุมื้อนี้เราก็ขึ้นโครงไว้ตามลำดับคิวบินเนาะค่ะพี่น้อง
ครับเป็นคุณภาพดีพี่น้องสนใจทักมาหายูโรเทเตอร์นะครับ ในฐานะ
ค่ะถ้าสองคันนั้นออกแล้วก็สิเป็นสองคันนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นโครงรอไว้ ค่ะทั้งหมู่สองคันนี้ก็สิเป็นของทางร้านจัดการให้หมดเนาะค่ะจะเป็นเครื่องใหม่เนาะค่ะ เครื่องใหม่ 12.5 แรงยี่ห้อแมกนัมค่ะพี่น้อง ค่ะสตาร์ทกุญแจด้วยค่ะ 12.5 แรงนะคะ RTZ 12.5 แรง อันนี้ทางร้านเราหาให้หมดเนาะจ้ะอุปกรณ์ฝาน3ใบดัน มีหลังคาบวกไดสตาร์ท120,000นะคะสองคันนี้ราคาเท่ากันเลยค่ะพี่น้อง 120,000ค่ะ ไม่ต้องนำรถนำอะไรมาเลยนะคะ ทางร้านจัดหาให้นะจ๊ะ ถ้าจะเอาเครื่อง 15.5 แรงก็สิเป็น130,000เนาะค่ะพี่น้อง จ้ะก็มีคนเอาคือกันค่ะนี่ค่ะบ่ทันได้ถึงคิวเพิ่นเนาะค่ะเราก็ไปซื้อเครื่องมาให้ลูกค้ารอไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องจนเก่าหมดแล้ว จนเก่าหมดแล้ว ผ้าคลุมไว้ ค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตลง YouTube เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ